ค่ะ มาต่อกัน EP 2 นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ เด็กน้อยเล่นน้ำ ซนตามภาษาเด็กนะคะ อันนี้เต้นให้แม่ดูนะคะ อันนี้เดินขึ้นมาชมดอกไม้ป่านะคะ ช่วงนี้ก็จะมีดอกไม้ป่า ก็จะดื้อไปหน่อยนะคะ เด็กชายธน เด็กชายเป็นต่อ กำลังซนเลยค่ะ น้ำก็ระยะทางน้ำตกก็น่าจะประมาณ 300-400 เมตรนะคะ ยาวไปถึงนู่นนะคะ น้ำก็จะไหลเป็นสายประมาณนี้ ก็เดินลงไปจนสุด แล้วก็เดินขึ้นมาจนสุดนะคะ แล้วก็มาเล่นน้ำ แต่จุดเนี้ยที่พาน้องเป็นต่อเล่นนะคะ อันนี้น่าเล่นนะคะ น้ำไหลเย็นแล้วก็ไม่ลึกนะคะ น้ำนั่งได้สบายๆ เย็นๆ ชิลๆ ก็จะประมาณนี้ บรรยากาศก็จะดี อันนี้ไปช่วงประมาณเกือบตอนเที่ยงแล้วนะคะ ก็เล่นได้ชมบรรยากาศได้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ชิลๆ ค่ะ